สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเก็บ blackberry นะคะ เป็นแปลงทำผลสดของเรานะคะนี่ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เราเก็บดำๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้องการให้รสชาติของผลไม้ที่มันเริ่มมีความหวานออกมาแล้วนะคะ ถ้าเราเก็บแดงๆมันยังเปรี้ยวอยู่นะคะ เราจะเก็บผลสุกที่ประมาณเกือบสุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้านะคะ นี่ นี่เป็นไงสวยไหมคะ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บเข้าไปให้ดูนะคะ ไป พาเข้าช่องนี้ก่อนนะคะ นี่ โอ้ใครสนใจปลูกนี่ปลูกทำเชิงพาณิชย์ได้นะคะ ของวินนี่ก็ทำเชิงพาณิชย์นะคะ นี่ นี่นะคะ สวยมาก เดี๋ยวพาเดิน เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อย่างอันนี้นะคะ ก็เก็บอย่างนี้ได้เลยโอ้เยอะแยะค่ะ วันนี้สุก สุกเยอะนะคะ เริ่มสุกเยอะนะคะ ของเราปลูกในโรงเรือนนะคะ เพราะว่าต้องการให้ผิวของผลเนี่ยสวย แล้วก็ป้องกันฝนนะคะ เวลามันตกใส่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องควบคุมในการใช้สารเคมีด้วย เพราะว่าเราเน้นคือไม่ใช้สารเคมีแล้วไม่พ่นยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้เลย เพราะว่าต้องการให้สินค้าเราเนี่ยคือมีคุณภาพปลอดภัยจากโรคภัยก็คือต้องเซฟนะคะ เพราะว่าฝนหรือว่าน้ำค้างก็จะทำให้ต้นเนี่ยเป็นโรคได้ ซึ่งถ้าตรงนี้เราป้องกันระดับหนึ่งก็จะช่วยได้ แต่ถ้าจะปลูกกลางแจ้งก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นสำหรับพื้นที่ที่สามารถปลูกได้อะไรเงี้ยค่ะนี่ ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บส่งลูกค้านะคะ นี่ รสชาติดีค่ะ เพราะว่าเราเก็บแบบดำขนาดนี้นะคะ แล้วก็เชลฟ์ไลฟ์ของเขาอยู่ได้นาน เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เจอฝนหรือเจออะไรที่จะทำให้เขาเน่าง่าย ซึ่งผลผลิตเราก็จะแห้งนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นราหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่พาเพื่อนๆชมก่อนนะคะ คือมันสวยมากค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราก็จะทำแปลง blackberry ในเมืองไทยได้สวยแบบนี้ แล้วก็มีผลผลิตส่งขายได้ทั่วประเทศนะคะ ใครอยากซื้อสามารถสั่งมาได้เลยนะคะ วิส่งรถห้องเย็นนะคะ จัดส่งทั่วประเทศค่ะ ด้วย อ่า เอส ซี จี กับ Inter Express นะคะ จะเป็นรถที่เป็นรถตู้เย็นเลย ส่งให้ท่านได้ถึงบ้านเลยนะคะ นี่สวยมากค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สั่งออเดอร์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ